สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะสอนวิธีการกำจัดโฆษณาหรือว่าโฆษณาที่ชอบขึ้นเด้งบนหน้าจอมือถือของเพื่อนๆอยู่นะครับ ตัวคลิปนี้จะสอนวิธีการกำจัดโฆษณาที่อยู่บนมือถือ Android หรือว่า Samsung ที่มีระบบปฏิบัติการ Android นั่นเองครับ ส่วนวิธีการจะทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไล่ดูแอปบนหน้าจอของเพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าหน้าจอของเพื่อนๆเนี่ยได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือว่าดาวน์โหลดเกม หรือว่าดาวน์โหลดแอปจำพวกกำจัดไฟล์ขยะเร่งสปีดเครื่องไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีแอปประเภทนี้เนี่ยมันจะทำให้โฆษณาจะเด้งขึ้นบนหน้าจอมือถือบ่อยๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นลองไล่ดูก่อนนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ดาวน์โหลดแอปตัวไหนมานะครับ ถ้าเกิดนึกไม่ออกแล้วให้เพื่อนๆเข้าไปแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ไล่ดูดูแล้วเนี่ยมันไม่เจอนะฮะว่าแอปที่น่าสงสัยเป็นแอปไหนบ้าง เอาแบบนี้ครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนได้เลยครับ การตั้งค่าก็คือเป็นไอคอนรูปฟันเฟืองแบบนี้นะครับ แตะเข้าไปที่การตั้งค่าครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนดูนะครับ เลื่อนดูเมนูคำว่าแอปนะครับ เห็นไหมครับแอปพื้นฐานการตั้งค่าแอป แตะเข้าไปได้เลยครับนะครับ และลองไล่ดูนะครับว่าแอปพลิเคชันหน้าตาแปลกๆเนี่ยมีแอปไหนบ้างที่คิดว่าต้องสงสัยมากที่สุดนะครับ ลองเลื่อนดูก่อนครับ สมมติว่าผมล่าสุดเนี่ยผมดาวน์โหลดเกมนี้มา เกมแต่งตัวแฟชั่นตัวนี้มาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวแอปนี้นะฮะที่มันสร้างโฆษณาแจ้งเตือนโฆษณากวนใจเราตลอดเนี่ยน่าจะเป็นแอปนี้ก็แตะเข้าไปตรงนี้หนึ่งทีนะครับ หลังจากที่เราแตะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองไล่ดูนะครับ ไล่ดูไปด้านล่างนิดนึงครับ มันจะมีคำว่าที่จัดเก็บข้อมูลอยู่ครับ เห็นไหมครับ 16 MB นะฮะ เพื่อนๆแตะเข้าไปหนึ่งทีครับ ตัวนี้ให้เพื่อนๆทำการล้าง cache ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งล้าง cache ไปนะครับ มันจึงไม่ขึ้นให้นะครับ เห็นไหมครับ มุมขวาล่างสุดลบ cache นะฮะ ให้แตะเข้าไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ตอบตกลงได้เลยนะครับ แล้วก็คำว่า cache จะเหลือ 0B แบบผมแบบนี้เลยนะครับ ส่วนคำว่าการจัดการข้อมูลตัวนี้ผมยังไม่อยากให้ลบ เพราะว่าลองขั้นตอนแรกดูก่อนนะครับ ให้ลบ cache ดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองใช้งานโทรศัพท์ดูนะครับว่ามีโฆษณาขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนที่ 2 ถ้าเกิดยังมีโฆษณาขึ้นมาอยู่ให้แนะนำแบบนี้นะครับ เข้ามาแบบเดิมเลย เข้ามาหน้าที่แอปตัวนี้นะครับ ก็ให้เลือกตัวจัดการข้อมูลตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ลบคำว่าลบไปได้เลยนะครับ ลบตัวนี้ได้เลยนะฮะ ลบทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็จะเคลียร์เป็นศูนย์หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูล cache ต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆลองใช้งานดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าโฆษณายังเด้งกวนใจอยู่หรือเปล่า โฆษณามันเด้งตลอดเวลาอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากยังเด้งอยู่ขั้นตอนที่ 3 ครับง่ายๆนะครับ ก็ให้เพื่อนเข้ามาที่แบบเดิมเมื่อกี้เลยนะ เข้ามาที่หน้าแอปของเราเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แล้วก็แตะเข้าไปที่ตัว แอปของเรานะครับ แล้วก็ให้เลือกคำว่าลบการติดตั้งทิ้งไปได้เลยครับ ตัวนี้ลบทิ้งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการรีสตาร์ทมือถืออีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูก่อนนะครับ ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาเรื่องโฆษณาเนี่ย อันดับแรกเลยต้องไล่ดูแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดมาล่าสุดนะครับ แล้วก็ลองทำการล้าง cache หรือลบข้อมูลต่างๆ อยู่ในแอปทิ้งนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายถ้ามันไม่หายจริงๆ ก็ให้ลบแอปตรงนั้นทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็รีสตาร์ทมือถือหนึ่งรอบนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูก่อนนะครับ ว่าสามารถแก้ไขปัญหาโฆษณาได้หรือเปล่า ถ้าติดขัดปัญหาทำไม่ได้หรือยังไงคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาช่วยแก้ไขปัญหาวิธีขั้นตอนต่อไปครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอเท่านี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ